สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิเซอร์ไพรส์คุณแม่กันนะครับเนาะ แม่กลับบ้านแล้ว สุขสันต์วันแม่ย้อนหลังครับพี่น้อง มื้อนี้ยายก็อยู่นำ ไปกันครับพี่น้อง เชิญ แม่ครับ ขอให้คุณแม่แล้วก็คุณยายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆหลานๆแบบนี้ตลอดไป หมูกะเบาๆเด้อ แม่กะสุขภาพแข็งแรงเด้อ
แม่ก็สิ่งใดที่ว่าดีๆก็ขอให้กลับไปหาลูกคือเช่นกันทุกๆคนเด้อ ร่างกายแข็งแรง เฮ็ดหยังก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนา บ่ว่าด้านใดก็ซ่าง ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้านเด้อลูกเด้อ เป็นคนดีของสังคมเช่นกัน โอเค
อ่ะ คุณยายขอพรหน่อย
อยู่ดีมีแฮง ให้เงินเดือนหลาย
สาธุ
ๆ มีแต่ความสุขความเจริญ
ยายคือกันเด้อ เลี้ยงหลายหมู อ่ะ เป่ายายมัน <laughs> เฮ้ สุขสันต์วันแม่ครับ